พ่อที่เปลี่ยนไปตอนที่สองมาแล้ว
และครั้งนี้พวกเราจะต้องมาช่วยพ่อจากวิญญาณร้าย
พวกเราจะช่วยพ่อได้สำเร็จหรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในแมปพ่อที่เปลี่ยนไปกันอีกครั้งหนึ่งนะ
เย้
เห็นมีน้องๆทุกคนครับบอกว่าเกมนี้ทุกคนครับมันมีภาคสองมาแล้วนะเว้ยพวกนายเราจะมาเล่นกันในวันนี้เลยนะเว้ย
ภาคสองจะน่ากลัวขนาดไหนล่ะเนี่ย
เออหวังว่าจะไม่ต้องต้มมาม่าให้พ่อแล้วนะ โอ้ยฉันขี้เกียจทำให้คุณพ่อมากเลย
และด้านหลังทุกคนครับตรงนี้นะเหมือนจะมีของให้เราได้เติมด้วยนะเว้ยเนี่ยพวกนายดูถ้าเกิดว่าเราเติมห้าสิบโลสบักใช่ไหมเราสามารถใช้เป็นอวตารพวกเราได้นะเว้ยไม่ต้องใช้เป็นตัวเหลืองแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห
แต่ฉันว่าคือเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะเพราะถ้าเกิดว่าเราซื้อเราจะไม่ใช่ลูกพ่อเราไง
เออเราจะเป็นคนอื่น
และก็นี่คือเป็นไฟฉายที่ดีขึ้นนะคะและนี่คือเป็น longer stamina แล้วก็ วี ไอ พี ประมาณนี้ฉันจะซื้อประมาณสักสองอันแล้วกันนะอ่ะไฟฉายดีขึ้นแล้วก็ stamina ประมาณนั่นแหละเออสองอันนี่แหละอ่ะซื้อเลย
จัดไปเลยจะเกิบ
ไฟฉายดีๆขึ้นทุกคนครับกดซื้อตรงนี้แล้วก็ longer stamina ทุกคนกดซื้อเลยตรงนี้ต่อเลยและตรงนี้ทุกคนครับก็เป็นโซนภาคสองหรือ chapter สองนั่นเองนะคะไปตรง chapter หนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้นและเดี๋ยวนะพวกนายนะนี่มันคืออะไรนะสวรรค์แล้วนะด้านหน้าตรงนั้นแน่
โอ้โห
The last of the last ทุกคนครับตรงนี้
เราไปสวรรค์เลยดีกว่าจะเกิดเราไม่ต้องเล่นแล้ว chapter สอง
เออไปสวรรค์เลยได้ไหม
เออ ไปเลยดีกว่า
เออนี่หมายความว่าตอนจบ
เออ
ไอ้โห
เราจะตายหรือไงเออพวกนาย
ไปสวรรค์จริง
โอ้ฉันว่าไม่น่าใช่สวรรค์นะลงพื้นแบบนี้นรกแน่นอนมาเมื่อไหร่เรามานั่งโต๊ะกันเลยเว้ยนี่พ่อรอเราอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับคุณพ่อเจอกันอีกแล้ว
เหมือนจะมีคนหนึ่งนะคะมาเล่นกับเราด้วยนะคะหวังว่าจะไม่เกลียนเรานะ
ไม่เกียนและต้องแบกด้วยนะ
เออแบ่งเราด้วยนะครับนี่คือเล่นครั้งแรกเลยทุกคนไม่เคยเล่นก่อนหน้านี้เลย โอเครอโหลดคนที่ห้านะคนครับ เรามีสี่คนไม่ใช่แหละ
เออแล้วห้าคนมาจากไหนเนี่ย
เออ
โอ้ยก็ก็โหลดพ่อยังไงเล่า
โอ้พ่อต้องโหลดด้วยนี่
อ๋อ
หลังจาก evening หลังจากตอนเย็นใช่ไหมนี่
อะไรเนี่ย
โอ้เสียงโคตรดังเลยทุกคน
เปิดมาก็ได้ยินเสียงพ่อเลย
อะไรเรามาเริ่มน่าจะกินข้าวด้วยกันใช่ไหมนี่อย่าลืมทำข้าวให้ฉันด้วยนะฮิฮิ
โอ้ย ข้าวคืออะไรเนี่ยมาม่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
เออฉันว่ามาม่าแน่ๆเลย
เออ ไหนลองดูซินี่ไงมาม่ามันเดิมเลยนี่เออแต่มันทำไมทำเร็วจังเลยแน่
เออคลิกเดียวเลยนี่นะ
โอ้เดี๋ยวพวกไหนโอ้ทำไมชะตาเบอร์
อ๋ออ๋ออ๋อตาเบอร์
โอ้ยจะได้ยินเหมือนเสียงใครท่องคาถาไม่รู้อ่ะ
เออ
เออจริงทุกคนไว้ตอนแรกคือทำข้าวต้องกดค้างทุกคนแต่ตอนนี้คือวางได้เลยดีว่ะ โอเค
โอ้ยแล้วใครกินของหมดเลยอ่ะ
เหมือนจะมีคนมาเคาะประตูทุกคนครับคนนี้อีกแล้วที่มาเคาะประตูแล้ว
ว้ายรอบนี้พกอาวุธมาด้วย
เออน่ากลัวสุดๆเลย
ไม่นะพ่อไอ้คนหน้าคนลุกนั่นอีกแล้วแน่
เออมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรลูกพ่อสตรองพ่อแข็งแกร่งยืนแล้วโอ้โหพ่อขี้โม้มาก
โอ้ ย
ครั้งที่แล้วพ่อกระโดดไปแล้วนะ
โอ้นี่มันแย่มากเลยทุกคนครับต้องทำไงดีพวกเรา
เออ it is bad
อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือประตูที่ไม่เปิดไว้
มามาวิ่งไล่
ให้เราหาที่แอบทุกคนครับแอบได้ไหมตรงนี้หรอแอบเลย
โอ้ ยโอ้ยให้เราซ่อนในล็อกเกอร์เว้ย
แอบแล้ว
โอ้ยพวกนายสามารถเปิดไฟฉายได้ด้วยนะเปิดไว้ด้วยก็ดีเดี๋ยวมันจะมืดเกินไป
โอเคได้
สงสัยเลยอ่ะไฟฉายเจ้ากบสว่างขนาดไหนนะ
โอ้สว่างโคตรๆเนี่ยจะเปิดเปิดหลอดไฟแน่โอ้โห ห้องใต้ดินนี่ภาคแรกเราไม่เคยลงมาเลยนี่
ใช่มันปิดอยู่นะ
อ้าว
อ้าว
ฉันล้มอ่ะ
อ๋อนี่ทุกคนคะวิธีเล่นนะคะผมก็คือปิดไฟเพื่อประหยัดพลังงานประมาณนั้นแหละมั้งอ่าโอเคแล้วก็มีให้เราเอาของมาบังตรงนี้อ๋อขวางทางพ่อไว้
โอ้ยมีให้เราหาสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
เออมันคืออะไรอ่ะ
เออ หาหลักฐานนู่นนี่แน่นนะครับแล้วก็มีเป็นอันนี้คือเป็นสมุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับหลักฐานโอเคแล้วไงต่อโยนยาใส่พ่อ แบบนี้เลย
<laughs>
อ๋อแล้วตัวนี้คือเหมือนเดิมนะทุกคนแอบแล้วก็กินอะไรแบบเหมือนเดิมเป๊ะเราต้องทำยาก่อนที่จะสายเกินไปด้วยนะมีเวลาจำกัดด้วยนะทุกคนโอ้แล้วพวกนายคือต้องทำก่อนตีสามด้วยนะยานี่
โอ้เวลาก็เหลือไม่มากแล้ว
เออ
เฮ้ยจะขึ้นมาใส่
อ้าว
อ้าวจะกรอบอ่ะ
ออกซิเจนก่อนนะเว้ย
อ่ะเดี๋ยวคือฉันไม่ได้กินข้าวเหรอนี่
เอาในแห้งตายเลยเฮ้ยพอมา
เออพ่อทำร้ายฉันแล้ว
เอา
โอ้ no ตอนนี้ทุกคนครับเรามาเล่นใหม่กันนะเล่นแค่สามคนเท่านั้นทุกคนไม่มีคนอื่นแล้วนะคะมาเริ่มทำอาหารให้พ่อได้เลยเราเล่นกันเองน่าจะเข้าใจกว่าทุกคนครับเดี๋ยวผมเอาอาหารเก็บไว้ที่ตัวได้หนึ่งอันนะกินได้เลยป่ะนี่
กินได้เลย
กินเลยอย่าลืมเตรียมน้ำนะเว้ย
เออเก็บไปด้วย
โอเคครับทุกคนนี่หยิบน้ำมาแล้วก็กรองน้ำตรงนี้เลย เราต้องจองที่แอบกันไหมจองเอาไว้ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้แล้วกันอันไหนนี้
ไอ้สอนเร็วสอนเร็ว
พอมาแล้วพอมาแล้ว
โอเคเอ้ยมันเห็นสัญลักษณ์อะไรไม่รู้แน่ E เท่ากับ เอ็ม ซี สองเว้ย โอเคทุกคนครับนี่มาเนี่ยเวลาเราออกทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมนายดิ้นขนาดนั้นน่ะ
ตัวดินมันจะจมดินเลยอ่ะ
เออ แล้วเราจะเอาของไปวางยังไงอะวางขวางพ่ออ๋อนี่ไงเก็บได้เว้ย
อ๋อหยิบเลยหยิบเลย
อ๋อคือเราวางแบบกั้นไว้ตรงนี้ป่ะหรือกั้นไว้ตรงไหนอะ
โอ้ยในผ้ามันกั้นประตูนะ
เออการข้างบนเลยจะเกิบอ่ะ เออ
โอเคกั้นไว้แบบนี้เลยกั้นพ่อเวลาพ่อเดินมาจะได้แบบอาจจะชะลอพ่อขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นเค้กอะไรก็ไม่รู้ไอ้เขาบอกให้เราปิดไฟด้วยนะสิ่งสำคัญเลยนะนี่
ปิดไว้เลย
พวกนายเดี๋ยวนี้นี่คือเหมือนจะเป็นส่วนประกอบในการทำยาใช่ไหมนี่เราต้องหาเบาะแสนะทุกคนครับในนี้มีไข่เอ้ย
ไอ้พ่อมา
ไปมาแล้วเว้ ย
โอเคแอบเลยที่เดิมของฉัน
พ่อมายังเนี่ย
พ่อติดกับดักแน่เลยนะ
โอ้ติดกล่องลงมาแล้ว
เร็วสิคุณพ่อ
โอ้ออกซิเจนหมดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยออกซิเจนลดแล้ว
เออ
ขอกินน้ำด้วยหนึ่งอึกเอะเมื่อไหร่พ่อจะไป
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ไว้พ่อติดบั๊กปะนี่ออกไปก่อนนี้มาลองมาดู
อ๋อออกซิเจนกำลังจะหมด
ไหนขอลองดูคุณพ่อหน่อย
ออกซิเจนกำลังจะหมดอ่ะ
อ่ะแล้วพ่อขวางประตูอย่างนั้นเราจะไปยังไงอะ
โอ้ ยพ่อขวางแบบว่า ไอ้
อ้าว
ออกซิเจนหมดแล้วเว้ย
พ่อออกไปได้พ่อ
ขยับเลยพ่อ
พ่อครับออกไปได้
โอ้ยทำหน้าอย่างงี้ว้า
โอ้โห อ่ะแล้วทุกคนครับตอนนี้คือเรามาเล่นโอ้โหบั๊กแบบนี้แล้วแน่มีไฟตรงนี้โอ้โหร้อนแน่นอนเอ้ยเดี๋ยวพวกนายดูดีในห้องนี้มีอะไรแน่ว้ายฉันเจอกุญแจ basement โอเคเก็บมาเลยกุญแจ basement แล้วนี่คือเราสามารถวางหนังสือได้เหรออ๋อนี่ไงหนังสืออยู่ไหนหนังสือ
เอาได้ไงเนี่ยใช่วางแล้ว
อ๋อนี่ไงเราเอาหลักฐานมาใส่ตรงนี้ได้เว้ย
อ้าว
โอ้โห
เสียงกระซิบตอนนี้เราไม่มีเสียงกระซิบนะ
ใช่
เรามีเอ้ยมาแล้ว
ไอ้พ่อมา
ไปแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยตอนตรงนี้คนนึงเลย
แอบเลยแอบเลยแอบนี่ละกันเออ
ไปฉันนอนเลยละกันเอาทางนั้นเอา
นอนไม่น่าช่วยนะเว้ย
โอ้ย
ตายเอเลี่ยน
โอ้พ่อมาหลอกฉันบนที่นอนเลย
วันตอนนี้ออกได้ปะเนี่ยออกซิเจนจะหมดแน่
ไอ้จะมาจะกำลังจะตายแล้วล่ะเว้ย
เออไม่นานรอดแล้วจะเกิดอ่ะ
โอ้โหน้ำอะไรจะรอดนี่เล่นยากมาก อ๋อ no
โอ้แห้งแล้ว
ตอนนี้เรามาดูหลักฐานดีกว่าทุกคนเราเจออะไรบ้างนะมีเสียงกระซิบตรงนี้แล้วก็มีไฟไหม้บ้างไฟไหม้ object นะครับไอ้
เฮ้ย
ไอ้
พอแล้ว
พ่อมา
พ่อมาแล้วเว้ย
แอบเร็ว
แอบแอบเลย
ต้องการ basement key นะ
ไปหากุญแจก่อน
อ๋อนี่ฉันมีอยู่ฉันมีอยู่ฉันเอามาอยู่โอเค
เปิดเลยเปิดเลย
มากินอาหารที่เราเตรียมไว้ทุกคนแล้วก็กล่องน้ำด้วย
เร็วเดี๋ยวพ่อตื่นเร็ว
อ่ามีเป็นมีภาพไหมมีภาพปลาหมึกหรืออะไรอย่างงี้ไหมเจอไหม
โอ้ยมองไม่เห็นขอเปิดไฟก่อนนะ
มีใครเจอไข่หรืออะไรบ้างมันมีไข่โดนัทอะไรพวกนี้เว้ย
ฉันยังไม่เห็นเลย
อ๋อนี่ภาพเบอร์มีภาพเบอร์โอเค
โอ้ยและเบอร์อย่างบ่อยเลย
เออฉันมองไม่รู้เรื่องไงเนี่ย
random food ที่เกี่ยวไหมมีพวกอาหารโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่
มาแล้ว
พ่อมาพ่อมา
แอบเลยเดี๋ยวขอลองเดินดูก่อนทุกคนครับโอ้โหดูไม้สั่น
<laughs>
ไอ้ฉันกินแล้ว
ไป
ไอ้พ่อตายแล้ววิ่งเลย
ฉันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยทำอาหารอยู่เว้ย
แอบเลย
โอ้ยฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ยไปแล้วไป
โอเค
โอเคฉันวิ่งแล้ว
แล้วไปเลยเอเลี่ยน
โอ้โหโอ้โหกลิ้งกลิ้ง
ว้า ว้าเย่อย่าเพิ่งหมดนะเว้ยเลือดฉัน
เฮ้ยสู้ๆ
โอ้โห
นะ
ไอ้นาว โอเค นี่เอายามวยพ่อไหม
เดี๋ยวพ่อข้างนะจะเกิดอ่ะ
ฉลามจะตายแล้ว
ขึ้นไปเอาอาหารเลย
เออรีบไปเลยจะเกิบรีบไป
โอ้ยวิ่งไปเลย
อ่ะ
หิวอาหาร
อ่า
อ้าว เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมภาพมืด
เออนั่นดีตอนเฮ้ย
อ่ะแล้วพ่อเป็นไร
ว้าย
อ่ะแล้วฉันไม่เห็นภาพอ่ะ
อ้าวไม่จะเห็นภาพอ่ะ
เอออ้าวพ่อระเบิด
อ้าวคือโอ้โหไม่ได้เห็นภาพ cutscene เลยโอ้โหพ่อไม่พ่อเสียชีวิตเอาเราช่วยพ่อไม่ทันเหรอ
โอ้ยเสียใจจังเลย
เอางานศพพ่อเฉยเลย
อ้าว
อ้าว งานของพวกนายอยู่ไหนอ่ะ
ประมาณนี้ทุกคนคะฝังพ่อไว้กับปู่ใช่ไหมนี่ขออนุญาตปิดเพลงไว้ก่อนทุกคนครับนี่ประมาณนี้
รดน้ำต้นไม้เลย
เฮ้ยเฮ้ยมีมือ
โอ้ยมีมือเว้ย
มือใคร
มือปู่
เฮ้ยพวกนายครั้งนี้มันมีภาพปลาหมึกตรงกำแพงมา เฮ้ยนี่หลักฐานหนึ่งครั้งนี้เราภาพเบลอไหมรู้สึกจะไม่เบลอนะ
เออมองเห็นชัดแจ๋วเลยรอบนี้
เคมีสวรรค์ด้วยทุกคน
แต่เหมือนจะมีเสียงกระซิบด้วยนะ
มีไฟไหม้ไหมมีไฟไหม้ไหม
เออไม่ไอ้ยมีมี
เออมีมี
โอเคไฟไหม้แล้วก็มีมีไข่มีอะไรไหมมีรูปภาพ
โอ้โห
มีไข่มีรูปภาพ
มีไข่นะมีรูปภาพด้วยแต่ไม่มีอาหารนะเว้ย
โอเคเลยประมาณนี้แล้วก็มีภาพปลาหมึกด้วยเนาะโอเคจะติ๊กแล้วแล้วมีภาพวาดตรงนี้ทุกคนอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าเราสามารถเจอโดนัทได้ที่
เออ
living room อ่ะต้องขึ้นไปด้านบนที่พ่ออยู่มั้งถ้าเกิดเห็นโดนัทเนี่ยฉันจะได้ติ๊กอันนี้เลย
โอ้ยมีโดนัท
โอเคมีโดนัทเหรอ
มีมีมี
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันติ๊กเลยเฮ้ยเหมือนว่าเราติ๊กผิดปะเนี่ยเพราะว่าครบเจ็ดอันแล้วยายังไม่มีเลยนะยาที่เราต้องทำน่ะ
พอมาแล้วเว้ย
โอเคแอบเลยรอบนี้รอบต่อไปแอบต่อ
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามาถี่จังเลยช่วงนี้เนี่ย
เออ
ดวงคนกำลังจะผ่านหรือเปล่าพ่อเลยมาเร็วในแต่ละรอบคือมันจะเปลี่ยนแปลงกันนะไม่เหมือนกันโอ้โห
โอ้ยมาอีกแล
โอ้ย refill
โอ้ย
้ว
refill refill
มันคือ refill
อ้าว refill อะเนี่ย
เออไป refill ด่วนเลยเดี๋ยวฉันดูตรงนี้ให้มีภาพวาดตรงนี้เกี่ยวไหม
อย่านะพ่อเดี๋ยวพึ่งนะ
อ่าทุกคนช่วยไม่ทัน โอเคทุกคนครับมี random object ไฟมีเสียงกระซิบมีสวรรค์มีปลาหมึกนะครับแล้วก็มีตัวเลขด้วยแล้วก็มีเป็นอะไรนะโอเคมีเป็นภาพเบอร์ด้วยทุกคนตอนนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องหา
เฮ้ยประตูเปิดเองประตูเปิดเอง
อ๋อ
เราได้สูตรมาแล้วทุกคนครับนี่เลยอันแรกคือเป็นปลาหมึกเว้ยใส่ปลาหมึกเข้าไป
ใส่ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่ magic orb magic orb มาต่อไป
เมจิกอมันคืออะไรพ่อ
อ๋อพ่อมา
พอมาพอมา
มา
ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะ Angel Wing เว้ย Angel Wing Angel Wing เออ
โอเคโอเค
โอ้ยแอบก่อน
ฉันหยิบมาแล้วแอบก่อน
เฮ้ยทำไมมาเร็วจังเลยเนี่ย
โอ้ฉันถือปีกวิ่งเข้าตู้เลยเมื่อกี้
<laughs>
โอ้ยฉันใส่แล้วฉันใส่แล้วฉันใส่แล้ว
โอเคฉันเอายาให้โอ้กดยาเลย
หยิบเลยหยิบเลยจะไปกินข้าวก่อน
อ๋อนี่ไงเราได้ยามาแล้ว
เจ๋งไปเลย
แล้วลองใส่พ่อดิทุกคนอ๋อก็ใส่ได้เลยปลาวันนี้ไป อืมดูซิว่าพ่อเกิดอะไรขึ้น
ไม่พอสองแสงมีแสงดาว
เล่นๆนะมาดูช็อตเด็ดเลยมาดูช็อตเด็ดเลยเผื่อเจอ
ไหนขอดูหน่อย
ตอนนี้คือพ่ออะไรนี่
ไอ้ทำไมดินเหมือนเดิมอ่ะ
อ้าว เออท่าเดิมเลย
เออ พ่อหายไหม อ้า
โอ้ย
เฮ้ยพ่อกลับมาแล้ว อ้าวไม่ดีใจเลยเหรอพ่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเนี่ยพ่อทำไมเก่งไงทำไมสตรองไง
เออเรียบร้อยเลยเห็นไหม
พ่อบอกว่าฉันน่าจะฟังพวกนายพูดนะฉันไปเปิดประตูนั้นฉันขอโทษได้ประมาณนี้แหละทุกคนโอเคพ่อไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรพ่อพวกผมเก่งอยู่แล้ว
เออหายาแก้ได้
พ่อผมตายหลายรอบได้ครับ
มากินข้าวเช้าเลย
เรามากินกันเลยทุกคนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กล้องอ้าว
อะไรอ่ะ ไปไปแม่
แม่กลับมาแล้ว
เออฉันเห็นรูปแม่ดูว่าแม่ไม่อยู่แล้วซะอีก
เออ
หวัดดีลูกๆแม่คิดถึงลูกๆมากๆเลย
เออแล้วแม่มองใครละนั่น
เออพวกผมนั่งอยู่นี่
เออ ขอโทษนะถ้าเกิดว่าแม่มาช้าไป ช้ามากๆแม่โอเคเลยแม่เรามากินข้าวด้วยกันเถอะแม่มากินข้าวกันเถอะพ่ออยู่นี่พ่อไม่คิดถึงแม่นะครับ
เออไม่เห็นพูดอะไรเลย
อะไรจะทำอะไรสักอย่างก่อนที่เราจะกินด้วยกันทำอะไรอะแม่
เออแม่ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนหน้าแน่นอนมาแบบนี้
ว่าแม่เดินไปไหนอะรู้สึกไงบ้างพวกลูกๆโอ้ยนี่ไงไอ้เลยบอกฉันรู้สึกมีความมีความสุขสุดๆสุดๆเลย
วิ่งไปแล้วอ่ะ เออมีความสุขโคตรๆ ไอ้ไข่คออีกแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
เมื่อมีเสียงเคาะหรอเดี๋ยวลองกดเพลงอันนี้อ๋อโนไม่อีกครั้งหนึ่งอ้อเดี๋ยวแม่บอกว่าแขกแม่อย่าเปิด
ไอ้แม่อย่าไปเปิดนะ
ไม่แม่อย่า
แม่อย่าทำแบบนี้แม่
ไม
แม่อย่า
่
ภาพเบลอมองไม่เห็นโว้ย
ไหนดูซิแม่เปิดทำไมเนี่ยแม่ทำโอ้โหแล้วดูคนเดียวกันกับที่พ่อเจอ
โอ้ย
โอ้โห อ้าวหายไปเลยอ่ะ
เออแม่วาร์ปได้อ่ะ
แล้วภาพชอบมาเบอร์ตรงช็อตเด็ดเออเดี๋ยวอาวุธนี้ดูสิเขาทิ้งอะไรมาสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ ว่าคือเราเล่นผ่านกันนะว้าว
จบแล้ว
ว้าวผ่านแล้ว
แต่แม่แล้วนี่มาปุ๊บก็ทำเรื่องซวยทันทีนั่นแหละทุกคนครับก็คือ chapter สองนี่เล่นยากมากเลยนะเราใช้เวลาเล่นกันนานอยู่นะเนี่ย
หวังว่า chapter สามจะไม่ยากขนาดนี้นะเว้ย
โอ้ต้องระบาดไปตามหาแม่อีกแล้ว
เฮ้
โอ้แม่ไม่น่าเลย
โอ้ยพวกเรานี่มันลูกประเสริฐจริงๆนะเนี่ย
ไปแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะเล่นจนเสียงแหบเลยในตอนนี้
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
บ้านเรานี่มีแต่เรื่องจริงๆเลยโอ้ย